สวัสดีครับวันนี้ผมชัชวาล ชลีวงษ์นะครับวันนี้ก็ได้เจอกันในวันหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับสู่ทีม Five Star BBS นะครับทำธุรกิจบริษัทจอยคอยอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ผมชัชวาลนะครับได้มาทำธุรกิจจอยคอยเต็มตัวแล้วเข้ามาปีที่ 4 แล้วนะครับวันนี้นะครับหลายคนสงสัยนะครับว่าธุรกิจมันเป็นยังไงจ่ายรายได้รายวันจริงไหมนะครับวันนี้ผมชัชวาลนะครับจะนะครับมาดูรายได้รายวันนะครับวันนี้ว่ารับไปเท่าไหร่นะครับเราสามารถมีโอกาสสร้างรายได้ รายวันกับธุรกิจจอยคอยได้นะครับวันละพันถึงวันละ 15,000 ได้นะครับ ด้วยแผนการตลาดไบรี่นะครับจะพูดจ่ายโอเคนะครับหัวข้อใหญ่เราวันนี้ก็ รายได้รายวันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเข้าทาง Google นะครับ แล้วก็พิมพ์อย่างนี้ไปก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า J&C ก็ได้นะภาษาไทยเลยนะครับเพราะว่าเราจะมีเว็บไซต์นะครับของบริษัท ศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับบางคนนะครับยังไม่สมัครแต่อยากทำมากนะครับเราเข้าเว็บไซต์ดูรายได้หรือดูเรื่องราวบริษัทจอยคอยได้นะครับพิมพ์ว่า J&C ก็ได้นะครับแล้วก็เข้าบริษัทจอยคอยคอมมิชชั่นจำกัดโอกาสดีๆที่มีรู้จบแห่งชีวิตนะครับเส้นทางเปลี่ยนชีวิตนะครับกับบริษัทจอยคอยของเรานะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ กำลัง โหลดอยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับโอเคนะครับโหลดขึ้นมาจะเป็นหน้าจอของเว็บบริษัทนะครับจะมีสินค้านะครับหลากหลายนะครับมากกว่านะครับ 40,000 กว่าตัวนะครับสินค้าทุกอย่างมีคะแนนแปลงรายจ่ายเป็นรายรับนะครับท่านประธานด้วยนะครับมีรูปท่านประธานมีรูปคณะกรรมการของบริษัทนะครับเปิดมาถึง15 ปีแล้วนะครับนี่รูปหน้าตาของบริษัทเป็นอย่างนี้นะครับเป็นธุรกิจระบบห้างนะครับแต่วันนี้นะครับเราก็เข้าดูสายงานนะครับเช็คสายงานนะครับ อย่างนี้นะครับการทำธุรกิจเรานะครับการเริ่มต้นสมัคร450นะครับเราจะมีรหัสอย่างนี้นะครับ รหัส6หลักนะครับแล้วก็ มีรหัสผ่านได้94ตัวนะครับเราก็ใส่รหัสผ่านเราเข้าไปนะครับจะเป็นองค์กรซ้ายและองค์กรขวานะครับ อย่างนี้นะครับจะมีชื่อเรานะครับชัชวาล ชัยวงศ์อย่างนี้นะครับธุรกิจของเรานะครับมาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะครับ อย่างนี้นะครับทำทีมได้2ทีมทีมซ้ายและทีมขวานะครับ อันนี้รหัสข้างบนผมนะครับชัชวาล ชลีวงษ์นะครับถ้าเป็นสีแดงนะครับขึ้น MVP กับบริษัทเราแล้วนะครับขึ้นตำแหน่ง Director นะครับไปกับ President นะครับ2รหัสนะครับ แล้วอันนี้รหัสผมเลยนะครับแต่นะครับรหัสข้างบนนี้นะครับได้แค่แผนรายเดือนนะครับ นะครับแผนรายวันไม่ได้เพราะแผนการตลาดเขาบอกว่าต้องจับคู่จ่ายนะครับ เรามาดูรหัสล่างนะครับ46 463926นะครับชัชวาล ชลีวงศ์อันนี้รหัสนี้นะครับวันที่14เดือน5พ.ศ. 2560รับมา 1,000 บาทนะครับ ธุรกิจจอยคอยนะครับสามารถเปิด ถึง15ศูนย์ธุรกิจกับบริษัทได้นะครับ แต่วันนี้ผมรับไป4เด้งนะครับทับแรกได้ 1,000 นะครับทับ3ชัชวาล ชาลีวงศ์นะครับ วันที่14เดือน5พ.ศ. 60นะครับรับมาอีก1,000นะครับกับบริษัทจอยคอยคอมมิชชั่นจำกัดของเรานะครับ แล้วนะครับทำคนเดียวรับทั้งครอบครัวนะครับ น้องชายนะครับมันก็ดูอีกรหัสหนึ่งนะครับ วิรัตนะครับวิรัตชาลีวงศ์ครับวิรัตชาลีวงศ์523575นะครับรับมาอีก 1,000 บาทนะครับด้วยแผนการตลาดสร้างทีมงานซ้ายและขวาเท่านั้นนะครับวันที่14เดือน5 60นะครับ ไปดูรหัสแม่นะครับแม่กองมาชาลีวงศ์นะครับ อย่างนี้นะครับ A523581นะครับ รับมาอีก1,000นะครับวันเดียวรับ4เด้งนะครับหรือ 4,000 บาทนะครับ สมัครธุรกิจทั้งครอบครัวนะครับ7คนนะครับทั้งครอบครัวเลยนะครับอันนี้ก็แต่ทำธุรกิจผมชัชวาลทำคนเดียวแต่ผมบริหารทีมให้ทั้งแม่ทั้งน้องนะครับรายได้วันนี้รับ4เด้งก็รับไป 4,000 บาทนะครับด้วยแผนการตลาดของบริษัทจอยคอยที่จ่ายรายวันวันละพันถึงวันละ 15,000นะครับยินดีต้อนรับสู่ทีม ไฟตาของเรานะครับที่มีระบบออนไลน์ให้ทุกท่านฟรีๆไปขยายในโลกออนไลน์นะครับ และออฟไลน์นะครับมี ให้แฟ้มให้ทุกท่านนะครับแบบฟรีๆนะครับแต่ต้องอยู่ในทีมผมเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็แค่หัวข้อการดูรายได้รายวันของเรานะครับวันนี้ผมชัชวาล ชาลีวงศ์ครับก็ขอแบ่งปันโอกาสดีๆที่สามารถสร้างรายได้รายวันกับบริษัทจอยคอยคอมมิชชั่นจำกัดได้แบบง่ายๆแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับวันนี้เรียนเชิญนะครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติม083 084โทษนะครับ935 154นะครับถ้าทาง Facebook ก็ชัชวาล ชาลีวงศ์นะครับวักหน่อยครับภาษาไทยนะครับถ้าทาง YouTube ก็ชัชวาล ชาลีวงศ์นะครับถ้าทาง ID นะครับ LINE ก็ ชื่อเล่นนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ THATH 2529นะครับ โอเคนะครับถ้าสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเบอร์โทรได้นะครับ 084 935 154นะครับวันนี้ผมชัชวาล ชัยวงศ์ก็ขอแบ่งปันโอกาสเพียงเท่านี้นะครับ